เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ได้มีโอกาสมา ให้ธรรมะกับพวกเราที่นี่ วันนี้ก็จะ มาให้ธรรมะที่เรียกว่าพุทธวจนะนะ เป็นความแตกต่างอย่างไรกับการให้ธรรมะทั่วๆไปก็คือ ไม่ใช่ความเห็นของตัวเอง นะ คำสอนของภิกษุไม่มี มีแต่คำสอนของศาสดาผู้เดียว ศาสดาคนเดียวที่ตรัสรู้และบัญญัติธรรมและวินัยออกมานะสาวกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภิกษุสาวก ภิกษุณีสาวก อุบาสกอุบาสิกาสาวกล้วนแต่จำคำพุทธเจ้ามา แล้วนำมาปฏิบัติแล้วก็ถ่ายทอดต่อไป นะ คนผลิตคำสอนออกมามีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ทรงตรัสไว้เลยว่า คำที่แต่งใหม่เนี่ยหรือภาษิตขึ้นใหม่เนี่ยอย่าไปฟังอย่าไปสนใจนะพระองค์ตรัสไว้ว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวกเห็นนะ คำแต่งใหม่คำสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน นะ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะ วันนี้เราก็จะเอาคำพระผู้มีพระภาคเจ้ามาประกาศบอกกัน นะว่า สิ่งที่ถูกต้องที่พระองค์เคยตรัสสอนไว้เนี่ยคืออะไรบ้างนะ และพระองค์ยังตรัสกำชับอีกว่าไม่ อนุญาตให้ ภิกษุสาวกเนี่ยบัญญัติอะไรเพิ่ม นะบอกภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว นะจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นะศาสดาสั่งแล้วว่าอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าเพิกถอน ดังนั้นถ้าพวกเราเป็นภิกษุทั้งหลายหรือเป็นสาวก ผู้เจ้าสั่งอย่างนี้ทำยังไง เราจะเผยแผ่คำสอนยังไง นะ เราพูดใหม่ไม่ได้ตัดทอนก็ไม่ได้ ทำยังไงดี ต้องจำไปใช่ไหม ต้องจำไปและถ่ายทอดสิ่งที่ตนเองจำออกไป หลักการแค่นี้เองไม่มีอะไรยุ่งยาก ทำตัวเหมือนไมโครโฟนเนี่ยอาตมาพูดไป10คำมันออกไป10คำเป๊ะเลย นะ อย่าออกไป11 12คำไมค์นี้ใช้ไม่ได้นะ สาวกเหมือนกัน ผู้เจ้าถ่ายทอดไป10คำต้องออกไป10คำ นะอย่าไปแต่งเองอย่าไปลดทอน คนที่ได้ยินไปจะเสมือนหนึ่งได้ยินต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงถูกต้องไหม และถ้าทำอย่างนี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีศาสนาจะผิดเพี้ยนไหม ไม่ผิดเพี้ยนจะเป๊ะหมดเลยจริงไหม แต่คนไปขยันแถมนะมันเรื่องมันเท่านั้นเองนะศาสนาที่มันผิดเพี้ยนอยู่ทุกวันนี้มันเรื่องแค่นี้เอง ไม่ซื่อตรงต่อพระศาสดาไม่ตรงอ่ะเบี้ยวนิดนึงแต่บางทีไอ้ความเบี้ยวเนี่ยหวังดีเจตนาดี แต่เพราะไม่ทราบว่า นะ ผู้ที่บัญญัติได้นะมีคนเดียว เพราะอะไรเพราะพระศาสดานั้นกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ไม่มีสาวกทำได้ ตรัสกับอคิเวสนะบอกจำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้าย แห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในกำหนดสมาธิทุกครั้ง นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยได้ทราบแน่นอนว่าผู้เจ้าเราเก่งอย่างนี้ มักจะรู้ว่าเก่งแต่อิทธิปาฏิหาริย์นะทำฤทธิ์ทำอะไรได้แต่ไม่รู้ว่าการพูดของผู้เจ้าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำพูดที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกทำได้และตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าศาสนาหรือคำสอนจะหายไปจากโลกหรือเปล่า ถ้าคำสอนศาสดานั้นมันถูกบิดเบือน นะกัดกร่อนสูญหายไปศาสนาหมดนะ มันจะมีคำใหม่ๆขึ้นมาและคำใหม่ๆเป็นของใครก็เป็นของสาวกเรานี่แหละนะไม่ใช่ของใคร จำมา หายไปบ้างแต่งมาเกินบ้างเห็นไหมเป็นอย่างนี้ นี่แหละ ทีนี้วันนี้ก็เลย มาถ่ายทอด คำพระศาสดาตรงๆทีนี้ถ่ายทอดแล้วเนี่ย โยมก็อาจจะ บอกว่า แล้วอาจารย์คึกฤทธิ์จำมาคาดเคลื่อนอีกหรือเปล่า <laughs> โยมเกิดความไม่มั่นใจ อาตมาก็เลยขึ้นจอให้โยมดู นะ ก็เลยต้องขึ้นจอมีทั้งซ้ายทั้งขวานะใครถนัดดูข้างไหนดูข้างนั้นนะ ขึ้นจอเพื่อให้เห็นข้อมูลในจอข้อมูลในจอนี้เป็นข้อมูลอะไร เป็นข้อมูลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย มีให้หมดเลย นะ ต้องการบาลีมี นะ45 เล่มไทย45 เล่มครบ นะ ข้อมูลในจอนี้เป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลก 2,500 กว่าปี เก่ายังไงนะ โยมเคยเห็นพระไตรปิฎกตามวัดต่างๆไหม คำสอนพุทธเจ้าอยู่ในพระไตรปิฎกใช่ไหมมากที่สุดเนาะ หลักฐานในโลกเนี่ยมีแค่นี้ หน้าตาอย่างนี้พระไตรปิฎก อันนี้ของมหาจุฬา45 เล่มนี่ของมหามกุฏ91 เล่ม นะ สองสำนักเนี่ยโยมสองสำนักนี้ เขาเอามาจากไหน นะ สองสำนักนี้ให้โยมทราบว่า เขาเอามาจากตัวนี้พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ นะ เล่มนี้เป็นเล่มจริงถูกพิมพ์ครั้งที่2ปี2468เกิดทันกันไหมไม่ทันนะ แต่หลักฐานยังมีอยู่ พิมพ์ครั้งที่1ปี2436สมัยรัชกาลที่5นะ คงไม่เคยเห็นรัชกาลที่5ใช่ไหมเชื่อไหมว่าร5มีจริง เชื่อเพราะประวัติศาสตร์มันยังพอเห็นได้ถูกต้องไหม เรากำลังสาวถอยไปเรื่อยๆไปให้ถึงว่าพระพุทธเจ้ามีจริง เดี๋ยวคนบอกเฮ้ย 2,000 กว่าปีพระเจ้าไม่รู้จักแล้วใครก็ไม่รู้นะอุปโลกกันมาหรือเปล่าอย่างนี้เข้าใจไหม เราค่อยๆถอยประวัติศาสตร์ไป นะ พระในยุคร.5ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมโยม นะ ลอกมาอีกเหมือนกัน ลอกมาจากไหน ลอกมาจากใบลานอักษรขอม นะ หน้าตาอย่างนี้ใบลานอักษรขอม ใครเป็นคนทำ นะ ทำเมื่อไหร่ ทำเมื่อปี 2331 รัชกาลที่1เป็นผู้ดำริให้ทำ ยังเป็นของประเทศไทยนะไม่ใช่ของประเทศไหนเลย อักษรขอมก็จริงแต่คนไทยทำ นะ รัชกาลที่1เนี่ย อยุธยาถูกเผาหมดละ บ้านเมือง กอบกู้บ้านเมืองได้ อยากมีหลักฐานทางพุทธศาสนา ไม่มีทำไงไปยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามันมาแล้วนิมนต์พระมา200กว่ารูปทั่วประเทศ มานั่งลอกใหม่ทั้งหมดเลย นะใช้เวลาลอกอยู่5 เดือน งานนี้เสร็จ ตัวนี้ถูกเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วในพระบรมราชวังนะ เพราะนั้น สาวหลักฐานไปถึงปี2331แล้วนะร.1เราก็ไม่เคยเห็นแต่เราเชื่อว่ามีจริง นะร.1พระในยุคร.1ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ลอกมาอีกเหมือนกัน ลอกมาจากพระไตรปิฎกของลาวกับรามันประเทศในแถบสุวรรณภูมิเอามาจากไหน นะ เอามาจากยุคพระเจ้าอโศกมหาราช นะ ซึ่งส่งสมณทูตไป9สายกระจายไปทั่วโลกโยมจะเห็นว่าที่สำคัญมีลังกาก็ มีศาสนาพุทธพระเจ้าก็ไม่ได้เกิดลังกาทำไมลังกามีศาสนาพุทธได้ยังไง มาจากพระเจ้าอโศกนี่แหละ สุวรรณภูมิเราพระเจ้าไม่ได้เกิดที่นี่มีศาสนาพุทธได้ยังไงพระเจ้าอโศกนี่แหละ นะ พระเจ้าอโศกอยู่ประมาณไหน อยู่ประมาณ200ปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน สองชั่วคนปู่เราอะนะพ่อเราปู่เรา นะ ถ้าปู่โยมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหพระเจ้าหน้าตาอย่างนี้เป็นอย่างนี้โยมเชื่อไหมเชื่อปู่ไม่โกหกเราเพราะปู่เคยเห็นใช่ไหม ยังเห็นหน้าเห็นหลังกันอยู่ พระเจ้าอโศกเชื่อแน่ว่าพระเจ้ามี นะ ศรัทธาคำสอนพระศาสดากระจายไปทั่วโลกที่หนึ่งมาในสุวรรณภูมิเราเก็บข้อมูลไว้ ตกทอดมาถึงร.1ตกทอดมาถึงร.5มาถึงปัจจุบันรัชกาลที่9เก็บไว้ในแผ่นซีดีแผ่นนี้ นะ ข้อมูล 2,000 กว่าปี ที่ขึ้นจอให้เราดูนี่ 2,000 กว่าปีนะ เราจะได้มาทราบว่า พิธีกรรมณวันนี้มันเปลี่ยนแปลงผิดเพี้ยนไปไกลขนาดไหนแล้วในศาสนาพุทธของเรานะ อย่าละเลยศาสนาพุทธนะศาสนาเป็น หลักสำคัญ นะของชาตินะ สำคัญเพราะอะไรมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าดีเป็นยังไงเลวเป็นยังไงตามความเห็นใครความเห็นของผู้ไม่มีกิเลสแล้ว นะ บางทีดีเลวของคนนั้นคนนี้พูดมาเนี่ยมันยังเจือด้วยกิเลสบ้างแต่ผู้เจ้าไม่มีกิเลสแล้ว เวลาเราฟังแล้วเนี่ยเราเชื่อได้ 100% นะ นี่เป็นหลักฐานทางโลกที่เก่าที่สุด ไม่มีอะไรเก่ากว่านี้ และถึงโยมจะไปเจอหลักฐานทางพุทธศาสนาที่ใดในโลก ที่เก่าใกล้เคียงกันมันจะตรงกันหมด นะ เช่นล่าสุดเราไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถาน นะเป็นเศษซากใบลาน นะ เศษซากใบลานเป็นพันๆหมื่นๆชิ้นนะ นักโบราณคดี ชาวต่างชาติเขาก็สงสัยว่า ไอ้เศษซากใบลานที่มันมีรอยเขียนด้วยเนี่ย มันเขียนว่าอะไร เขาก็เอาพยายามเอา เก็บมาต่อกันไปทำที่นอร์เวย์ นะ เอามาเรียงต่อกันจนได้เป็นแผ่นใบลานนะโยมมันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าใครจำได้ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังรัฐบาลไทยยังไปขอมาชิ้นหนึ่งมาเอามาให้คนไทยได้เคารพกราบไหว้กัน นะ ตัวนี้อันเดียวกัน นะ เมื่อต่อเป็นแผ่นใบลานเรียบร้อยก็เอานักภาษาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเข้าไปช่วยกันแปลว่ามันแปลว่าอะไร พอแปลออกมาเป็นภาษาทั่วโลกปรากฏว่าในภาษาไทยเนี่ยมันตรงกันกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐตัวนี้ มันอยู่คนละซีกโลกนะโยมนะ แต่ข้อมูลมันตรงกัน เป็นการสอนเรื่องอบายมุข6นะ ข้าบดีบุตรการตามประกอบในธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมลัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ นะการเที่ยวตามตอกซอกซอยในเวลาวิกาลเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา นะ การคบมิตรชั่วการพนันความเกียจค้านอย่างนี้ เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาสอนกันมา 2,000 กว่าปีแล้วเรื่องอบายมุข6และในนี้ในแผ่นใบลานนี้ยังพูดถึงเรื่องความไม่ตายว่า เราเนี่ยเข้าถึงความไม่ตายได้อมตะธรรมหรือนิพพาน นะ ดังนั้นหนทางเข้าสู่ความไม่ตายเนี่ยถูกสอนมา 2,000 กว่าปี นะ โดยคนคนหนึ่งที่เรียกว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคนศรัทธาเลื่อมใสและสืบทอดคำสอนผ่านมา 2,000 กว่าปี นะ ที่มาที่ไปเราจะได้ทราบนะว่า ไม่ได้ยกเมฆหรือลอยๆขึ้นมานะ ทีนี้ พอมาตรวจสอบ หลักธรรมของพระศาสดาแล้วเนี่ยณวันนี้มันผิดเพี้ยนไปไกล แค่หลักการสอนเหมือนกันณวันนี้พระเราเทศยังไงยกคำพุทธเจ้ามาคำแล้วก็คุยปรุงแต่งไปอีก นะตกลงมีคำพุทธเจ้ายกมาอนิจจังคำเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยพูดเองปรุงแต่งไป บัญญัติใหม่หมดเลย เราถูกสอนกันมาอย่างนี้หมดเลยหลักการนี้ผิดเลยไม่ใช่ พระต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของศาสดา นะพุทธเจ้าบอกเลย เธอเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากตถาคต นะ เป็นทายาทโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม นะ เพราะนั้น พระต้องถ่ายทอดคำพระตถาคตก๊อปปี้เลย ตรงๆนะ ดังนั้นทุกคำถามที่โยมถามมาอาตมาจะตอบโดยพุทธวจนะคำตถาคต นะ ขึ้นพระสูตรให้ดูเรียบร้อย ทุกความเห็นของคนในโลกผู้เจ้าตอบไว้หมดแล้ว ไม่มีความเห็นของใครในโลกที่ผู้เจ้ายังไม่ได้ตอบมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความเห็น62แบบผู้เจ้าบัญญัติไว้ ทิฏฐิ62มนุษย์คิดยังไงเทวดาคิดยังไงพรหมคิดยังไงผู้เจ้าทราบหมด นะ ดังนั้นสิ่งที่ เรารักษากันอยู่อย่างเหนียวแน่นโดยคิดว่าอ๋อ นี่คือคำพระพุทธสอนพระพุทธเจ้าแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ เช่นอะไรบ้างไหม เคยกรวดน้ำกันไหม เคย ใช่ไหม เป็นชาวพุทธบอกทำบุญแล้วต้องไปกรวดน้ำเราก็ลองคีย์คำว่ากรวดน้ำเข้าไปแล้วสืบค้นว่าคำนี้มีไหม เพราะตอนนี้เราไม่ต้องไปเปิดทีละหน้าละ นะคอมพิวเตอร์มันหาให้เจอหน้าไหนปุ๊บมันบอกเลยเล่มข้อนี้หน้านี้นะ ปรากฏว่าเป็นยังไงไม่พบคำว่ากรวดน้ำในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ นะเกินมาอีกแล้วเห็นนะ แล้วก็รักษากันไว้อย่างดีด้วยนะ สอนลูกสอนหลานทำนะ หาตัวคนบัญญัติได้ไหมไม่ได้ ใครเป็นศาสดาที่บัญญัติคำว่ากรวดน้ำไม่มี นะ ไม่รู้รักษาไว้ให้ใครแต่รักษาเหนียวแน่นนะบอกให้เลิกไม่ยอมเลิกนะนี่ เห็นไหมนี่มันเป็นอย่างนี้นะ วันนี้มาหาเสียงให้พระพุทธเจ้านะเนี่ย อาตมามาหาเสียงให้พระเจ้า เคยได้ยินคำว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ไหม คำยอดฮิตเรามาตรวจกันอีก พอเราคีย์คำนี้เข้าไปใน โปรแกรม สืบค้นมาก็ปรากฏว่าคำนี้ไม่มีอีกแล้ว นะ แม่มันเป็นอะไรที่เลยต้องเช็คกันไปทุกเรื่องเลย นะ เนี่ยพอเรารู้หลักการว่าอ๋อต้องฟังพระเจ้าเท่านั้นปุ๊บเราเริ่มตรวจเลย เพราะเราก็งงว่าอ้าวแล้วสาวกไม่ดียังไงอ่ะไม่ให้ฟังอ่ะ ก็เลยมาเพิ่งรวบรวมได้ในแผ่นพับอันเนี้ย ว่า ผู้เจ้าตรัสไว้เองเนี่ย นะว่าทำไมอย่าไปฟังคำสาวกที่ภาสิทธิ์เอง คือพูดขึ้นใหม่แต่ถ้าสาวกจำคำผู้เจ้ามาพูดไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าภาสิทธิ์เองพูดใหม่เนี่ยไม่ได้ผู้เจ้าห้าม เราไม่เคยทราบมาก่อน ผู้เจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด คำไม่มีการขัดแย้งกันเอง คำเป็นอากาลิโกนะแล้วในอนาคตผู้เจ้าบอกเลยว่าภิกษุจะไม่สนใจคำตถาคต นะเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทัศรหะชื่ออนากะ ตีไปตีไปในที่สุดก็แตกกษัตริย์ทัศรหะก็เอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปหรือจะแต่เพียงเนื้อไม้ใหม่เท่านั้น บอกฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระจะมีได้ด้วยการอย่างนี้ บอกลักษณะความเสื่อมของคำตถาคตไปหมดเลย นะคำสอนพระเจ้าจะค่อยๆหายไปจากโลก และสุดท้ายจะเตือนไว้กับพระอานนท์ว่าจะเป็นคนสุดท้ายในคำสอนของพระองค์นะคำสอนพระองค์จะค่อยๆหมดไป จะมีพิธีกรรมใหม่ๆคำสอนใหม่ๆขึ้นมาทดแทนเห็นนะ อาตมาเชื่อว่าพวกเรารักพระเจ้ากันทุกคน นะ วัน ที่ 26 พฤษภาเนี่ย เขาจะมีการ จัดงานแสดงความรักและศรัทธาในตถาคต ที่ ห้างเซ็นทรัลนะว่างๆก็ไปร่วมกันได้ นะ นี่เป็นโบรชัวร์ในงาน ห้องบางกอกคอนเวนชั่นนะ คิดว่า จะรับคนประมาณสัก 2-3-4 พันคนนะ แสดงความรักและศรัทธาในตถาคต พระเจ้าใช้คำว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น อย่าให้สมณะ เทพมารพรหมใดๆในโลก ดึงศรัทธาโยมออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระเจ้าเล่าให้ฟังว่า เทวดาเวลาจะตายเนี่ย นะ เหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ ผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉานะ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน นะ เสร็จแล้วเทวดาคนอื่นที่เขายังไม่ตายก็จะผ่านเข้ามา แล้วก็จะมา เหมือนอวยพรนะเหมือนเราไปเจอคนใกล้ตายแล้วโอ้ไปสู่สุคตินะเทวดาก็เหมือนกัน ก็มาบอกว่าขอให้ไปสู่สุคติ ขอให้ได้ลาภ ขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกษุก็เลยสงสัยถามผู้เจ้าว่า อะไรมันเป็นสุคติของเทวดาอีก เพราะไอ้มนุษย์เนี่ยมันอยากไปเป็นเทวดาเทวดามันก็สุดแล้วนะ ผู้เจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นสุคติของเทวดา อ้าว ช่วยพอใจในอัตภาพตัวเองหน่อยนะ ให้อย่าเที่ยวไปตะกายเป็นเทวดากันมากนะ ไอ้เทวดาอยากเป็นมนุษย์ไอ้มนุษย์อยากไปเป็นเทวดา เห็นนะ นี่ ดังนั้นให้ใครตัดสินดีให้ผู้เจ้าตัดสิน <laughs> ผู้เจ้าสุคติของเทวดามนุษย์นี่ การได้ลาภคืออะไร พระศาสดาบอกว่าการที่เทวดาคนนั้นเมื่อตายแล้วแล้วมาเป็นมนุษย์เนี่ยการได้มามีศรัทธาในธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วนั่นคือการได้ลาภ นะ การตั้งมั่นในลาภคืออะไร คือการที่ไม่มีสมณะ เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักนำศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ นะ